พี่สาวแนะนำมาค่ะ ว่าหมอหนึ่งเก่งมากค่ะ มั่นใจที่นี่เลย สวัสดีค่ะ เอ๊นะคะ วันนี้อยู่ที่ Siam Loft Clinic ค่ะ วันนี้มาทำแก้ม เหนียง แล้วก็แขนค่ะ คือรู้สึกว่าไขมันมันเยอะเกินไปอะค่ะ แก้มมันห้อยอะค่ะ แขนนี่ก็รู้สึกว่าจะใหญ่อะค่ะ อยากจะใส่เสื้อกล้ามสายเดี่ยวบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรีวิวกันนะคะ